วันนี้โอจะมารีวิวนะคะ หลังจากที่ทำจมูกที่ Dmor Clinic ได้ หก เดือนนั่นเอง คือตอนที่ไปปรึกษาคุณหมอนะคะ ก็จะมีความกังวลแล้วก็รู้สึกกลัวนิดนึงว่า เอ๊ะทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยทำเลย แล้วก็มีความกลัวเจ็บอยู่ประมาณนึง แต่ว่าพอปรึกษาคุณหมอแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจ ความกังวลในใจก็ไม่มี ก็เลยตัดสินใจจองแล้วก็ทำ เราขอคุณหมอว่า ขอจมูกที่ ดูเป็นธรรมชาติ รู้สึกว่าทำแล้วหน้าเราไม่ได้ดูแบบ ดูโดดจนเกินไปหรือเปลี่ยนไปมาก แต่ให้เรารู้สึกว่าเออหน้าดูแบบมีมิติขึ้นนะคะ แล้วก็ดูดีขึ้น แต่ว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าทำอะไรมานะคะ หมอบอกว่าในเคสของโอนะคะ ที่ทำเนี่ยโอใช้กระดูกอ่อนหลังหูนะคะ มาเสริมตรงปลายจมูกตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของจมูกตรงนี้นะคะ คุณหมอใช้วิธีการวางซิลิโคนใต้เยื่อหุ้มนะคะ เพื่อจะทำให้ป้องกันการหลุดลอยของซิลิโคน
Three, two, one.
ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถปรึกษาได้นะคะ หรือจะเข้าไปดูที่เพจนะคะ Dmor Clinic นะคะ ที่อยู่ใน Facebook ก็ได้ หรือที่อยู่ใน Instagram ก็ได้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้